กลายเป็นประเด็นร้อนที่ต้องจับตาเลยนะคะ หลังจากที่แพทยสภาค่ะ มีมติลงโทษแพทย์ 3 ราย กรณีรักษาตัวคุณทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี ในโรงพยาบาลตำรวจชั้น 14 หลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง News Digest วันนี้สรุปให้ฟังค่ะ ถ้าหากยังจำกันได้นะคะ เมื่อวันที่ 22 สิงหาคม ปี 2566 ค่ะ คุณทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีเดินทางกลับมายังประเทศไทย ในรอบ 17 ปี แล้วก็ถูกส่งตัวเข้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพ แต่ว่าอยู่ได้ไม่ถึง 12 ชั่วโมง ก็ถูกส่งตัวไปยังโรงพยาบาลตำรวจ ด้วยอาการนอนไม่หลับ แน่นหน้าอก ความดันโลหิตสูง ระดับออกซิเจนปลายนิ้วต่ำ แล้วก็ยังมีประวัติการรักษาตัวที่ต่างประเทศที่พบว่ามีโรคประจำตัวอยู่หลายโรค แล้วก็อยู่ระหว่างการรักษาติดตามอาการ แต่หลังจากนั้นเพียงแค่ 9 วันค่ะ หลังจากที่เดินทางกลับมายังประเทศไทย วันที่ 31 สิงหาคม ปี 2566 คุณทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี ก็ได้รับพระราชทานอภัยโทษ ลดโทษ เหลือโทษจำคุกต่อไปอีก 1 ปี จากเดิม 8 ปี ก่อนที่ในวันที่ 18 กุมภาพันธ์ ปี 2567 ทักษิณชินวัตรนะคะ ได้รับการพักโทษ ปล่อยตัวกลับบ้าน หลังรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลตำรวจครบ 180 วัน ซึ่งเข้าเงื่อนไขผู้สูงอายุที่อายุเกิน 70 ปี ที่มีปัญหาสุขภาพเจ็บป่วยเรื้อรัง แล้วก็ได้รับโทษมาแล้วเกิน 1 ใน 3 หรือไม่ต่ำกว่า 180 วันค่ะ ซึ่งในระหว่างนั้นเนี่ยสังคมก็ตั้งคำถามนะคะว่า เอ๊ะ คุณทักษิณเนี่ยป่วยทิพย์หรือเปล่า ถึงแม้ว่าจะมีภาพที่คุณทักษิณเนี่ยใส่อุปกรณ์ดามคอแล้วก็เฝือกอ่อนที่แขนก็ตาม
ซึ่ง
ภาพนี้แหละค่ะทางด้านของพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็ออกมาแถลงลิสต์เป็นข้อๆเลยนะคะว่าสรุปแล้ว
ปกติเราก็จะ โดยปกติก็ทุกวันอังคารก็จะเป็นการ ประชุมภาคนะครับแล้วก็
คุณทักษิณเนี่ยป่วยเป็นอะไรกันแน่
จะเป็นการประชุม
เริ่มจากที่คุณทักษิณจะต้องใส่เฝือกอ่อนก่อนเลยนะคะ เนื่องจากว่าเป็นโรคกระดูกคอเสื่อม ส่วนการสวมอุปกรณ์ดามแขนเนี่ยเนื่องจากว่าเป็นโรคเส้นเอ็นเปื่อยยุ่ย แล้วก็ยืนยันค่ะว่าช่วงเวลาที่คุณทักษิณเนี่ยอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจนั้น ได้รับการผ่าตัดเส้นเอ็นมาแล้ว นอกจากนี้ก่อนที่คุณทักษิณจะกลับมายังประเทศไทยเนี่ยก็ได้ติดเชื้อโควิดด้วย แล้วก็ป่วยอย่างหนักทำให้สภาพปอดเนี่ยไม่เหมือนเดิมไม่เหมือนคนปกติทั่วไป และหลังจากนั้นวันที่ 16 สิงหาคม
ของพี่น้องประชาชน
2567 ค่ะ คุณแพทองธารชินวัตรเนี่ยก็ได้รับเลือกเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่
เราได้มีความ ตั้งใจ
31 ของไทย
ที่ ใจ
หลังจากที่คุณเศรษฐาทวีสินถูกศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยให้พ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
ที่จะ ร่วมงาน กับทุกภาคส่วน เพื่อที่จะผลักดันนโยบายต่างๆเหล่า
ทำให้ต่อมาวันที่ 17 สิงหาคม 2567 คุณทักษิณชินวัตรเนี่ยก็เข้าเกณฑ์ได้รับอภัยโทษ โดยไม่ต้องรอให้ครบกำหนดโทษจำคุก 1 ปี และหลังจากนั้นเราก็ได้เห็นการปรากฏตัวของคุณทักษิณไปเดินสายช่วยหาเสียงให้กับพรรคเพื่อไทยโดยไม่ได้ใส่เฝือกหรือว่าดามแขนอีกเลยค่ะ จนเมื่อวันที่ 16 ธันวาคม 2567 นะคะที่ประชุมคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือว่าปปช.มีมติเอกฉันท์ให้กรรมการปปช.ทุกรายเป็นองค์คณะไต่สวนข้าราชการและเจ้าหน้าที่รัฐกรมราชทัณฑ์เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครโรงพยาบาลตำรวจจำนวน 12 รายจากกรณีกล่าวหานายสหการเพชรนรินทร์อธิบดีกรมราชทัณฑ์ และพลตำรวจโททวีสินเวชวิธานนายแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจกรณีเอื้อประโยชน์ให้แก่คุณทักษิณชินวัตรเข้าพักรักษาตัวที่ห้องพิเศษชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจค่ะและล่าสุดเมื่อวานนี้นะคะศาสตราจารย์ดร.นายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนาภาอุปนายกแพทยสภาคนที่ 1 ได้ออกมาเปิดเผยถึงกรณีการตรวจสอบจริยธรรมทางวิชาชีพเวชกรรมของแพทย์โรงพยาบาลราชทัณฑ์และแพทย์โรงพยาบาลตำรวจกรณีการเข้าพักรักษาตัวของคุณทักษิณชินวัตรที่ชั้น 14 ในโรงพยาบาลตำรวจค่ะ ซึ่งศาสตราจารย์ดร.นายแพทย์ประสิทธิ์เนี่ยก็กล่าวนะคะว่าขณะนี้ข้อมูลที่ได้รับไม่ได้มีหลักฐานเชิงประจักษ์ที่ชัดเจนว่ามีภาวะวิกฤตเกิดขึ้น ประกอบกับที่ประชุมคณะกรรมการแพทยสภามีมติลงโทษแพทย์ 3 ท่านโดยเป็นการว่ากล่าวตักเตือน 1 ท่านในกรณีประกอบวิชาชีพเวชกรรมไม่ได้มาตรฐานและพักใช้ใบอนุญาตประกอบวิชาชีพเวชกรรม 2 ท่านในกรณีที่ให้ข้อมูลหรือว่าเอกสารทางการแพทย์อันไม่ตรงกับความเป็นจริงโดยแพทย์ทั้ง 3 ท่านเนี่ยก็แบ่งออกเป็นแพทย์เฉพาะทางแล้วก็ออร์โธปิดิกส์นะคะ แล้วหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรต่อไปทางด้านของผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์สมิทธศรีทนกรรมการแพทยสภาและนายกสมาคมแพทย์นิติเวชแห่งประเทศไทยค่ะก็เปิดเผยว่าการลงโทษณขณะนี้ยังไม่ถือว่าสมบูรณ์จนกว่าจะผ่านความเห็นชอบจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขหรือก็คือคุณสมศักดิ์เทพสุทินในฐานะสภานายกพิเศษโดยระยะเวลาการพิจารณา 15 วันนับตั้งแต่วันที่ได้รับมติของแพทยสภาที่ส่งมาค่ะ ซึ่งถ้าหากว่ารัฐมนตรีเห็นชอบโทษพักใบประกอบวิชาชีพก็จะมีผลในทางปฏิบัติทันทีแต่ในกรณีที่ไม่เห็นชอบมติก็จะถูกส่งกลับไปยังแพทยสภาเพื่อพิจารณาใหม่โดยหากต้องการยืนยันว่าจะดำเนินการตามมติเดิมจะต้องมีเสียงเห็นชอบจากกรรมการเป็นจำนวน 2 ใน 3 ของกรรมการทั้งคณะหรือคือปัจจุบันต้องมี 47 เสียงถ้าได้ 47 เสียงเห็นชอบนี้แล้วก็จะทำเป็นคำสั่งแพทยสภาได้ ซึ่งคำสั่งแพทยสภาให้ลงโทษใดๆหรือยกข้อกล่าวโทษถือว่าเป็นที่สุดแต่ว่าปัจจุบันเนื่องจากว่ามีระบบศาลปกครองคำสั่งแพทยสภาถือว่าเป็นคำสั่งทางปกครองผู้เสียหายเนี่ยก็สามารถที่จะยื่นขอเพิกถอนคำสั่งได้ก็ต้องให้ศาลปกครองพิจารณาต่อไป ส่วนคำถามอีกคำถามหนึ่งที่น่าสนใจนะคะก็คือว่าทำไมถึงยังเปิดเผยชื่อผู้ถูกลงโทษไม่ได้ผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์สมิธเนี่ยก็บอกนะคะว่าเนื่องจากว่าข้อมูลที่แพทยสภาแถลงเนี่ยยังเป็นมติที่เพิ่งได้จากที่ประชุมคณะกรรมการแพทยสภายังถือว่าไม่สิ้นสุดจะต้องรอทำเป็นคำสั่งหลังจากผ่านการเห็นชอบจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขก่อนแล้วถึงจะเปิดเผยได้โดยก่อนเปิดเผยเนี่ยก็จะต้องขอมติคณะกรรมการแพทยสภาให้เปิดเผยด้วยถึงจะถูกต้องตามกฎหมายค่ะ ในขณะเดียวกันนะคะมติแพทยสภาในครั้งนี้เนี่ยก็ยังส่งผลต่อคดีของคุณทักษิณเพราะว่าอาจจะนำไปใช้เป็นข้อมูลประกอบในการพิจารณาคดีอื่นหรือว่าคำร้องของคุณทักษิณในอนาคตด้วยอย่างเมื่อวานนี้ค่ะที่ศาลเนี่ยยกคำร้องคุณทักษิณที่ขอเดินทางไปประเทศกาตาร์เนื่องจากว่าผู้ครองนครกาตาร์ได้ออกหนังสือเชิญคุณทักษิณในฐานะที่คุณทักษิณเนี่ยเป็นประธานกลุ่มที่ปรึกษาของประธานอาเซียนหรือว่านายกรัฐมนตรีมาเลเซียและก็คาดหมายว่าจะได้พบกับประธานาธิบดีสหรัฐโดนัลด์ทรัมป์เพื่อหารือเรื่องผลกระทบจากมาตรการภาษีนำเข้าของสหรัฐอเมริกาค่ะ นอกจากนี้เหตุผลสำคัญที่ยกคำร้องเลยเนี่ยก็คือเรื่องของระยะเวลาที่คุณทักษิณค่ะขอเดินทางไปก็คือช่วงวันที่ 14 มิถุนายนซึ่งใกล้เคียงกับกำหนดฟังคำสั่งหรือการพิจารณาคดีของศาลฎีกาในวันที่ 13 มิถุนายนนี้ซึ่งศาลเนี่ยก็เห็นนะคะว่าอาจจะเป็นอุปสรรคหรือกระทบต่อการพิจารณาคดีได้จึงพิจารณาว่าเหตุผลที่ยื่นมาเนี่ยยังไม่เพียงพอที่จะอนุญาตให้ออกนอกราชอาณาจักร และที่แน่ๆนะคะเรื่องนี้เนี่ยก็อาจจะกระทบต่อตำแหน่งของนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรค่ะเพราะเมื่อวันที่ 6 พฤษภาคมที่ผ่านมานายกเนี่ยเพิ่งพูดออกมาเองนะคะยืนยันว่าคุณทักษิณป่วยจริงแล้วก็มีการผ่าตัดด้วยพร้อมกับมีการพูดตัดพ้อด้วยนะคะว่าพูดไปก็ไม่มีใครเชื่ออยู่ดีเพราะคนเลือกที่จะไม่เชื่อ โดยเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยก็ออกมาแสดงความคิดเห็นนะคะว่านายกอาจจะถูกยื่นเอาผิดจริยธรรมที่พูดเช่นนั้นได้ซึ่งขัดกับแพทยสภาพร้อมกับเสนอว่าหากเป็นเช่นนี้นายกควรยุบสภาค่ะตอนนี้เนี่ยสังคมเนี่ยก็กำลังจับตาดูนะคะว่าทางแพทยสภารัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขแล้วก็นายกรัฐมนตรีจะเดินหน้าเรื่องนี้ต่อไปอย่างไรเพื่อให้เกิดความถูกต้องค่ะ